ไอ้ เห็นบอกว่าไอ้
อืมเอา
ที่มันตายนึ่งแล้ว
อืม
ว่ามันจะออกว่าอย่างนั้น
ว่ามันจะออกไหม
ครับผม
ที่พ่อได้ฟังแล้วพ่อคิดยังไงคิดว่ามันจะได้ไหม ความคิด
ความคิด
อ่าหนึ่งเดือนเนี่ยคิดว่ามันจะได้ไหมได้ผลไหม
ก็คิดว่าจะไม่ได้นะ
พ่อสมุดเมื่อกี้ดึงไปกี่มีด
สาม
สามมีดนะครับดึงไปสามมีดเพื่อที่จะ ให้
เอาให้ถึงถึงท่อน้ำยาง
ถึงท่อน้ำยางเลย ครับกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมเกษตรกร พบกับพ่อหมอเกษตรอีกแล้วนะครับวันนี้ อยู่ในช่วงพ่อหมอพาซอยครับซอยเหลือนะครับเรื่องยางแน่ เรื่องเขาเรื่องยาง เรื่องอ้อยเรื่องมันนะครับมื้อนี้กะจะมาแก้ปัญหาในเรื่องยางนะครับ เห็นเพื่อนทักไปในเพจ ว่ามียางตายหนึ่งเขาก็จะมาซอยเหลือเกษตรกรกันเนาะไปไปน้ำหาเพื่อนว่าเพื่อนอยู่ไส อยู่มองนี่อยู่อำเภอใดไปไปเบิ่งกันไป เอาครับเฮากับมาฮอด สวนนะครับอยู่นี่ก็อยู่ไสบุรุนะครับเดี๋ยวเพื่อนแนะนำตัวครับ อยู่ว่าอยู่ไสนะครับสวัสดีครับ
มาเลยครับ
ครับพี่ซื้อพี่ยังอ่านแนะนำตัวทั้งกล่องเลย
คือนุครับ
พี่นุซื้อจริงนามสกุลจริงครับ
พิษณุทับทิมจันทร์ครับ
อยู่บ้านใดตำบลใดอำเภอใดครับ
บ้านหนองสิมตำบลนำลาอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยครับ
นา ตำบลยังเกาะ
ตำบลนามาลา
นามาลานะครับอยู่นาแห้ว
นามาลา ครับ
นะครับก็คือที่มามื้อนี้เนี่ยปัญหาอย่างครับที่ให้ผมมาเฮ็ดให้
ปัญหายางแต่นึงครับ
ยางตายหนึ่ง
ครับ
มันเป็นลักษณะแบบไรครับของพี่ คือยางเขามาคือมีแต่ต้นงามๆอยู่เห็นกรีดเมื่อกี้กันไหลโจกโจกอยู่
คือยางเขามาคือมีต้นงามๆอยู่เห็นกรีดเมื่อกี้ก็ไหลโจกโจกอยู่
กรีดแล้วมันบ่ออกเลยครับ
มันบ่ออก
ครับ
มันเป็นลักษณะแบบไรครับพาไปเบิ่งเนี่ย
บ่มีน้ำยางเลยครับ
พาไปเบิ่งเนี่ยครับมองใด ต้นใดล่ะ
นี่ครับ
ต้นนี้เลย
ครับ
ต้นนี้ ของพี่นี่กรีดตลอดนั่นบ่ แต่ก่อนนี่ออกบ่
แต่ก่อนออกอยู่ครับ
กรีดได้จักปีมันถึงหยุด ต้นนี้
สามปี
กรีดสามปีแล้วบ่น้ำยางบ่ออกเลย
ครับ บ่มีเลย
บ่มีเลยนะครับหายไป
ครับ
แล้วต้นอื่นเป็นบ่บัดนี้
ก็มีอยู่ครับ
ไอ้ที่เป็นของพี่นี่ต้นทอกันนี่บ่หรือว่าต้นขนาดไหน
ต้นน้อยกว่านี้ครับ
น้อยกันนี่ก็มีนะครับ ยางของพี่เนี่ยอายุเท่าไหร่ครับ
สิบ ห้าปีขึ้น
สิบห้าปีขึ้นนะครับรวม รวมกับการปลูกมา
ครับ
ก็เป็นเกือบยี่สิบปี เนาะแต่ว่ากรีดมาก็สิบห้าปีแล้ว
คือปัญหาก็คืออย่างบ่ออกว่าซั่นแต่ว่าต้นงามงาม
<laughs> นะครับเสียดายป่ะนี่
ครับ
อยู่นี่ขายรู้เท่าไหร่ปี
นี่ตอนนี้ ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าบาทครับ
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าบาทนะครับ
นะครับเอามือนี้กะบ่ต้องบอกกันด่วนนะครับมันสิยืดเยื้อผมผสมมาให้ละหวานเลยครับเอาง่ายๆเลยไม่ต้องบอกอะไร
ผมมาได้สามมือพอดีฝนตก
ไปทุ่งมองฝนตกข้าเจ้าว่าฝนบ่ตกเลยว่าสั่นคือสิมาเฮ็ดได้ว่าสั่น
ต้นนี้ครับ
สองต้นนี้เลยนะครับต่อกันเอาวานเลยพี่ ใส่นะครับ
ครับ
นี่คือต้นนี้เนาะ
ครับสองตัวนี้
สองต้นนี้เลย
ครับ
ครับนี่คือต้นที่สี่นะครับ หนึ่งสองสามสี่แล้วเอาต้นที่ห้า เอาต้นที่หกตัวนี้ นี่บ่ ต่อเล่นบ่เอาครับจัดเลย
ครับ
หกแล้วเจ็ดอันนี้ ใช่ละแปดเก้า
นะครับ
ฟังพูดอีกเหลืออีกสามต้น เนาะ
ครับ
ต้นไหนครับ
เนี่ย
เอานี่ต้นที่แปด อันนี้โดยโดยปกติพี่ได้กรีดมาโดนไปนี่ต้นนี่
กินมาโดนแล้วครับ <laughs> มันเพิ่งให้ไปตอนสองปีนะ
อื ม อ๋อครับผมมาฟังนี่ ครับ
นี่คือเซียน กรีดยาง
เขาสังเกตเบิ่งได้ว่าทุกต้นจะบ่มีตะปูตะปาด
เขาสังเกตเบิ่งได้ว่าทุกต้นจะบ่มีตะปูตะปาด
นะครับคือเซียนละนี่เซียนกรีดยาง ครับมื้อนี้ก็เสียเวลาแล้วหลายหลายโดนแล้วนะครับก็ขอบคุณพี่นุหลายๆเนาะที่เสียสละเวลาให้มาเฮ็ดเบิ่งว่ามันสิออกบ่ออก เขาจะมาทดลองกันเบิ่งเดือนหน้าเขาจะมากรีดเบิ่งนะครับครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ไปแล้วบ๊ายบาย ครับกราบสวัสดีครับพบผมอีกแล้วนะครับพ่อหมอเกษตรวันนี้เราจะมาติดตามแปลงของ สวนยางที่ทำไว้อยู่ที่อำเภอนาแห้วนะครับ แต่ว่าเจ้าของสวนไม่อยู่ให้พ่อมาแทนนะครับวันนั้นมาทำไว้กับลูกแต่นี่ว่าเขาก็ได้นัดแนะกันไว้แล้วแหละกับพ่อกับลูก <laughs> ว่าต้นไหนบ้างนะครับมาดู ว่ายางที่หน้าตายแล้วมันไม่ออกมันจะไหลไหมนะครับไปไปดูกัน
นะครับอ่ะนี่ครับเดี๋ยวคุณพ่ออยู่นี่เห็นแล้วเจอกันแล้ว
คุณพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณชอบพ่อชื่ออะไรอ่ะแนะนำหน่อย
พ่อนุนะ
อ๋อ พ่อของพี่นุ
ครับ
ใช่ไหมชื่อจริงชื่อพ่ออะไร
ครับ พ่อสมหวัง
อยู่บ้านไหนอำเภออะไรตำบลอะไรพ่อ
อยู่อยู่บ้านหนองสิมครับตำบลนำมลา
ครับ
อำเภอนาแห้วจังหวัดเลยครับ
อืมนะครับที่เดือนที่แล้วที่พ่อหมอมาเนี่ยพี่นุได้พูดอะไรให้ฟังไหม
ก็พูดอยู่ครับ
พูดว่า
ให้ เห็นบอกว่าไอ้
อืมเอา
ที่มันตายนึ่งแล้ว
อืม
ว่ามันจะออกว่าอย่างนั้น
ว่ามันจะออกไหม
ครับผม
ที่พ่อได้ฟังแล้วพ่อคิดยังไงคิดว่ามันจะได้ไหม ความคิด
ความคิด
อ่าหนึ่งเดือนเนี่ยคิดว่ามันจะได้ไหมได้ผลไหม
ก็คิดว่าจะไม่ได้นะ
ก็คิดว่าจะไม่ได้นะ
ไม่ได้ใช่ไหมเราจะไปดูกันนะครับว่าหนึ่งเดือนเราจะได้ไหมแต่ว่าวันนี้
ครับ
เรามาก่อนนะครับกำหนดสองวันนะครับไปไปดูกันต้นแรกนะครับนี่นะครับทำแถวนี้
ครับ ครับ
ตัวแรกเมื่อกี้เห็นมามานะครับพ่อมาจิ้ม <laughs> พ่อแอบมาจิ้มไป จิ้มไปแล้ว
อ่ะลักษณะมันเป็นไงพ่อแต่ก่อนต้นนี้
เมื่อก่อนไปกรีดกรีดไป
อ่ะ
กรีดไปกรีดไปมันก็จะหมดจะหมดไปเองเลย
หมดไปเองคือมันไม่ไหล
ไม่ไหลเลย
ไม่มีใช่ไหมแต่ตอนเนี้ยวันเนี้ย
ไม่มี
คุณพ่อมาแอบกรีดเมื่อกี้นะครับก่อนที่ทีมงานจะได้ถ่ายนะครับ
นี่ต้นแรกนะครับเป็นไงพ่อเห็นแล้ว
ก็พอพอออกอยู่
พอออกอยู่
ครับ
พอออกพ่อว่าอย่างนี้นะครับนี่
หยดแล้ว
เริ่มหยดแล้ว
แต่ก่อนเป็นไง
เมื่อก่อนไม่หยดหยดไม่ถึงถ้วยเลย
เมื่อก่อนไม่หยดหยดไม่ถึงถ้วยเลย
ไม่ถึงถ้วยนะครับนี่คือต้นแรกเนาะ
ครับผม
ครับผมไปไปดูต้นที่สองกันนะครับ อันนี้ครับต้นที่สองนะครับต้นนี้นะครับ
โซมมากเลยได้ยินว่ารอบที่แล้ว
ดูรอยกรีดนะครับเตรียมเลย
อืม
เอาพ่อจะเปิดหน้าไหนเปิดเลยครับ
อ่าตรงนี้แหละ
พ่อบอกตรงนี้แหละ แต่ก่อนต้นนี้เป็นไงพ่อ
ไม่ออกเลย
ไม่ออกเลยนะครับ
ครับผม
อันนี้คือมีดแรกที่ กรีดไปนะครับ รู้สึกว่าต้นที่มันตายเนี่ยมันจะหนาใช่ไหมพ่อเนื้อใส
หนา เปียกเปียกมันจะแข็งเมื่อก่อนนะ
เมื่อก่อนแข็ง
ครับผม
เดี๋ยวนี้ล่ะ
ดูนิ่มขึ้น
ดูนิ่มขึ้นนะครับ อืม
อืม
นี่ครับต้นนี้นะครับต้นที่ดูนะครับรอยกรีดลักษณะใช่ไหมพ่อ
ครับผม
หนักมาก
หนัก
แล้วเห็นถึงอาการแบบนี้เป็นไงตอนนี้
เริ่มซึม
ฮะ
เริ่มซึม
เริ่มซึม
เมื่อก่อน กรีดยังไงก็ไม่เห็นซึมแม้แต่น้อยเลย
เมื่อก่อน กรีดยังไงก็ไม่เห็นซึมแม้แต่น้อยเลย
ไม่ซึมแม้แต่น้อยคือไม่ออกเลย
ไม่ออกเลย
ไม่มีน้ำยางแม้แต่น้อยครับ
วันนี้ มันซึมออก
มันมันจะแห้ง มันมันไม่มีซึม
นะครับตัวนี้นะครับพ่อต้องหาอะไรมาลองก่อนเลยกลัวเลยนะ
กว่ามันจวกเลย
กว่ามันจวกเลย
กลัวมันจ้วกกันสั้นเลย
<laughs>
พ่อสมุดเมื่อกี้ดึงไปกี่มีด
สาม
สามมีดนะครับดึงไปสามมีดเพื่อที่จะ ให้
เอาให้ถึงถึงท่อน้ำยาง
ถึงท่อน้ำยางเลย นี่ เอ้าที่พ่อเห็นเนี่ยที่ทำทำมาเนี่ย จากปกติ น้ำยางพ่อบอกว่ามันไม่มีเลยไม่ไหลเลยเนี่ย
ไม่ไหลเลย
แล้วมาเห็นอย่างเงี้ยเดือนหนึ่งอ่ะตอนแรกพ่อบอกไม่เชื่อ แล้วเริ่มเริ่มยังไงตอนนี้ เริ่มยังไง เริ่มมีใจหรือยัง
ดีใจ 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 ไหลแล้ว
ฮะ
ไหลแล้ว
ไหลแล้ว เปิดแล้วนี่คือต้นที่แปดเนาะ
ครับ
นี่เปิดหน้าแห้งออกนะครับแกพักไว้นานมากเลยอืมนี่
ถึงแล้ว
ดึงเลยซึมเลย ต้นที่เก้านะครับต้นนี้
ซึมอยู่
ซึมอยู่
ครับ
อืมนี่ครับนี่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 ต้นที่เก้านะครับทำไว้แต่หายไปต้นหนึ่ง
แต่หายไปต้นหนึ่ง
ไม่รู้จะหายอยู่ไหน <laughs> นะครับตัวนี้ก็คือยางทั้งหมดเนี่ยกรีดมาที่พ่อบอกว่าพ่อดูแลมาก่อนลูกตั้งแต่พ่อหยุดไว้แล้วพี่นุเคยมากรีดอยู่ไหมต้นที่มันตาย
ไม่กินเลย
ไม่กรีดเลยเพราะ
มันไม่ออก
มันไม่ออกนะครับ
วันนี้ออกไหลเลยนะ
อืม
ปกติกรีดไว้ทั้งวันมันมันก็ไม่ไหล
อ่ะกรีดไว้ทั้งวันก็ไม่ไหลในความเชื่อพ่อตั้งแต่แรกว่าหนึ่งเดือนพ่อบอกว่าไงนะทำไม่ได้
ครับ
แล้วตอนนี้ล่ะที่เห็นนะคิดว่าไงในความรู้สึกของพ่อมันได้จริงไหมหนึ่งเดือนเนี่ย
ได้
ฮะ
ว่าได้ดี
ได้ดีอ่ะที่ทำมาแล้ววันนี้ครบทั้งเก้าต้นแล้วเนี่ยเพราะมันหายไปหนึ่งต้นพ่อคิดว่ายังไงความรู้สึกอ่ะพูดให้เขาฟังหน่อย
ก็รู้สึกว่ามันออกดีขึ้น
รู้สึกว่ามันออกดีขึ้นจากต้นที่ไม่เคยออกเลย
ครับเมื่อก่อนไม่เมื่อก่อนไม่เคยไหลอย่างนี้เลย
เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ให้กี่เปอร์เซ็นต์
ถ้าถ้าเห็นเป็นอย่างนี้ผมให้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับอีกสิบเปอร์เซ็นต์ไปไหน
เปอร์เซ็นต์
มันหายไปต้นหนึ่ง
<laughs> มันหายไปต้นหนึ่งทำไมพ่อถึงให้เก้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
เพราะเพราะยังว่าไม่รู้นะนะว่ามันจะออกตลอดหรือไม่
อืม
คิดไว้ประมาณนั้น
ผมได้จ้างคุยไหมวันนี้
ไม่ได้จ้างครับ
วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อนะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนๆนะครับที่ติดตามนะครับก่อนอื่นนะครับก็ขอฝากช่องหน่อยครับนะครับทักคำพิมพ์คำว่าพ่อหมอเกษตรนะครับในเพจ Facebook นะครับ YouTube นะครับใครที่มีปัญหายางหน้าตายน้ำยางไม่ไหลนะครับติดต่อได้นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากนะครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ